ครับวันนี้อยู่กันในเกม All Star Tower Defense X นะครับ วันนี้ผมจะมาตามหาตัวลับนะทุกคน คือผมจะมาหาตัวละครอย่างคุโรโร่นะครับ ตัวละครที่สามารถสุ่มได้จากตู้ X นะทุกคน ตอนนี้ก็มีการันตีมาแล้วนะครับ คือผมเหลือการันตีอีกแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า ครั้งนะทุกคน ก็ถ้ามันเอาไปคูณ สี่ร้อยห้าสิบ คือถ้าใครจะคิดว่าเราต้องใช้เพชรเท่าไหร่อ่ะเราต้องเอาจำนวนที่เราเหลือนะครับ หารกับ สิบ ก่อนนะทุกคน แล้วก็คูณกับจำนวนเพชรที่มันเราจะสุ่มนะทุกคน คือตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น เพชรนะทุกคน ที่จะต้องใช้ในการสุ่มนะครับ โอเค ผมเตรียม reroll ให้กับมันประมาณ หนึ่งร้อย นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมขอมาสุ่มพลุกันละกัน ผมไปฟาร์มมาได้มาร้อยกว่าอันนะครับ ปึ๊บ ก็ไม่ได้ตัวอะไรเลยนะทุกคน คือผมรู้สึกว่าอัปเดตนี้มันออกง่ายขึ้นนะครับ เฮ้ย ทำไมมันสีชมพูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เซเลอร์มูน โอเค อ๋อ ถ้าผุมันเปลี่ยนสีมันจะได้ตัวละครอันนี้ไม่ได้ อันนี้สีฟ้า ปึ๊บ โอเค คือหา reroll จากในนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ย สีชมพู เอ้ย ได้เซเลอร์มูน โอเค สองตัว โอเค เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเลยนะครับ ผมเตรียมเพชรมาทั้งหมด สองหมื่น เพชรนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตอนการันตีหรือเปล่า คือผมจะหาเบนี้มารู้ด้วยแหละ เลยจะมาสุ่มที่ตู้นี้นะครับ ปึ๊บ อ๋อ ไม่ได้ คือผมคิดว่าอย่างไรมันก็ต้องได้อยู่แล้ว เพราะมันการันตีนะทุกคน อ๋อ เบนี้มารู้มาหนึ่ง ปึ๊บ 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 คือแบบมันมีการันตีปุ๊บตัวมันก็แบบไม่รับจริงอ่ะ เอาจริงนะ ตัวมันก็แบบว่าเลิกรับแล้วนะทุกคน ที่ผมขอดูกันว่าผมเบเบนี้มารู้กี่ตัว เอ้ยไม่ใช่ อ่า อยู่ไหนวะ อ๋อ มีสามตัวขาดหนึ่งตัว ก็น่าจะได้พอดีนะทุกคน ได้กับตัวรับพอดีนะครับ คือถ้าผมได้ตัวนี้เสร็จผมจะไปขึ้นไปหาโคคุชิโบต่อนะทุกคน ปึ๊บ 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 โอเค โอ้ย กดผิด ก็น่าจะได้เป็นการันตีนะทุกคน ตัวละครนี้นะครับ ปึ๊บ เหลืออีกแค่ โอ้ มันจะเอาผมการันตีเลยเหรอ เอาจริงดิ ยี่สิบเก้าครั้ง ปึ๊บ อ๋อ ครั้งต่อไปจะได้ละ ปึ๊บ โอเค ได้แล้วทุกคน คุโรโร่นะครับ ตัวละครนี้คุโรโร่นะ คือแบบมันไม่ได้ ผมต้องมาเอาการันตีอ่ะ แม่งออกยากจัด นี่นะครับ ตัวละครคุโรโร่นะทุกคน เดี๋ยวขอไปล็อกก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อ เพื่อกดขายไหนวะ โอเค ล็อกกัน คือแต่ผมก็แนะนำให้เราหาสามสี่ตัวนะทุกคน ถ้าใครจะเอาสุดอ่ะ เอ้ย อ๋อ ถ้าเราได้ตัวแรกแล้วมันจะไม่มีการันตีแล้วหรอ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มตู้บอลต่อนะทุกคนว่าผมจะได้หรือเปล่า เอาให้แบบจนเพชรหมดไปเลยละกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเหลือห้าพันนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอเคจะหมดละน่าน่าจะไม่ได้นะทุกคน น่าโอเคไม่ได้น่าจะการันตีเหมือนเดิม เดี๋ยวขอรับเพชรก่อนเพื่อได้มาสุ่มอีกสักนิด คือเอาจริงๆนะสำหรับตัวผมนะครับ ผมคิดว่านะผมอาจจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันก็แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วนะครับ คือสำหรับใครที่คิดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวผมผมจะมาพูดเรื่อง tower ด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมลงอ่ะ คือเนี่ยดูดิผมลงไปถึงชั้นที่ยี่สิบเก้าอ่ะทุกคน เอ้ยยี่สิบแปดอ่ะผมกำลังทำคลิปใช่ไหมแล้วพออยู่ดีๆปุ๊บมันก็รีผมมาชั้นหนึ่ง เออเล่นอยู่ดีๆอยู่ดีๆมันก็แพ้นะครับแล้วหัวใจมันก็แตกแล้วก็อยู่ดีๆก็มาอยู่ชั้นที่หนึ่งเนี่ย โคตรน่าเบื่อ โอเคเดี๋ยวจะมาสุ่ม reroll ให้มาแล้วกันผมมีอยู่ประมาณร้อยสิบสองนะครับ มาดูกันว่าจะได้เป็น buff อะไรนะทุกคน คือผมก็เบื่อเกมนี้แล้วนะครับ ปึ๊บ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 ก็ออตาก็น่าจะดีสุดนะเหมือนเดิมนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่ได้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวดีร้อยกว่าโล ปึ๊บปึ๊บ หกสิบเหลือหกสิบโลละผมว่าน่าจะไม่ได้นะทุกคน เอ้ยทำไมมันได้แบบอันเดิมซ้ำเยอะจังวะเนี่ย นี่สูตรสูตร เอ้ย corrupted ไม่เอาไม่ไม่อยากได้คอร์รัปชันไป คอร์รัปชัน คือนะถ้าเอ้ยเรียบร้อยอะไรเนี่ย อันนี้คือกากสุด อิโต้ โคตรกาก เอานี้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเอาตาเนี่ยเอามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บร้อยกว่าโลไม่ได้เลิกเล่น ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ ชีวิต โอเคไม่ได้นะทุกคน ก็ตัวละครนี้ก็ อีโว เอ้ยผม อีโว ได้แล้วนี่ว่า โอเคเดี๋ยว อีโว ไปด้วยแล้วกัน อ่าเดี๋ยวขอรี stat ให้มันหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ใครที่คิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนเพราะว่า รู้สึกว่ามันแบบเบื่อเบื่ออาจจะอ๋อผมก็รี ผมว่าจะไปเล่นเกมอื่นแทนนะทุกคน คืออาจจะทำคลิปเกมนี้น้อยลง แต่ว่าใครอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพื่ออาจจะกลับมาทำนะทุกคนหรือไม่ก็ พวกอัปเดตอะไรอย่างนี้ผมก็อาจจะทำอยู่นะทุกคนเฮ้ย อีโอไม่ได้นี่ว่าลืม มันต้องฆ่าห้าร้อยตัวนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมารีวิวรหัสละกันคือไม่รู้จะทำอะไรอะตอนเนี้ย ก็ ซีกนะทุกคนก็ผมมีออตาทั้งหมดเอ่อกี่ตัววะ เดี๋ยวขอโชว์ออตากันแล้วกันมีกี่ตัว ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ เอาแต่ All Star นะทุกคนปึ๊บ All Star ผมมีทั้งหมด หก ตัวนะทุกคนมีตัวละครอย่างทรัง ทังแล้วก็มีฮอกแล้วก็ฟีเลนอิจิโกะอิจิโกะนี่ผมได้มาเป็นตัวแรกเลยนะครับ ตัวละครนี้ แล้วก็มีฮอกกับฟีเลนนี่ก็ได้ All Star มาก็ถือว่าโหดนะทุกคน แต่ว่าทรังกับไอมันชื่ออะไรวะ คูลเลอร์เออคูลเลอร์ผมได้มาพร้อมกันเลยนะทุกคนแบบในวันเดียวอะวันที่อัปเดตผมก็ได้มาเลยนะทุกคน แล้วก็เออร์วินก็นั่นแหละ ทีเดียวได้ งง ไอตัวที่แม่งไม่อยากได้เนี่ยโมได้ดีจัง แล้วก็ เจเนซิสก็มีประมาณหกตัวเท่ากัน คือเอาจริงๆผมชอบตัวละครนี้มากเลยนะทุกคน เนี่ยไอตัวพลังเสียงอะไรเนี่ย คือมันโหดมาก เพราะว่ามันสามารถแปลงได้สามร่างนะทุกคน คือดีมากนะครับ แล้วก็ตัวละครที่แม่งแบกทุก story นะครับ ทุกทุกที่อ่ะ เนี่ยไอตัวมันชื่ออะไรวะ อุนคิโอล่าเออ มันแบกทุกที่จริงๆอ่ะ เออ แล้วก็ คอร์รัปคอร์รัปเต็ดอ่าคอร์รัปชันนะทุกคน เอ้ย เอ้ยทำไมผมมีหกตัวหมดเลยวะ คอร์รัปชันก็มีหกตัวนะทุกคน ก็ซีกซีกนี่ก็ดีนะทุกคน เอามาตัดโลได้ เอสนี่ก็พอใช้ได้นะครับ เอ่อ แล้วก็ buff ต่อไป คือไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็พูดไปเรื่อยอะ buff แดง buff แดงก็มีห้าตัวนะทุกคน มีให้ไอคอคอไดเนี่ยโคตรกาก ตัวแม่งหาก็ยาก กากก็กาก คือเกมมันแบบว่าไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ มันก็มีแต่แบบลง trial เอ้ย อันนี้ลูฟี่ใช้นี่เหรอ ลง trial แล้วก็อีเวนต์อย่างเงี้ย คือมันแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นนะทุกคน อัปเดตนี้ก็ดูแบบเหมือนจะมีอะไรให้ทำมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรให้ทำเหมือนเดิม ผมก็ได้คิซาเมะมาสองตัวแล้วก็ อ่า ตัวอะไรวะ เซรามูน เออ เซรามูน อ่า แล้วก็อะไรดีอะพูดอะไรดีวะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ All Star Tower Defense X นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำ All Star หรืออยากให้ผมทำเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย